Company นะครับ เราเป็น Startup Company แล้วกัน แต่ว่าเราก็เล็กๆนะครับ เราจริงๆเราศึกษา pain point ของของเจ้าของธุรกิจไทยเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็เห็น gap ที่ค่อนข้างกว้างนะครับโมเดลของ Second Cash เนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายครับ คือคนอยากหารายได้ทางที่สอง บางคนอาจจะหาทางที่สอง สาม สี่อยู่แล้วนะครับ เราก็เป็นรายได้ทางทางต่อไปแล้วกันนะครับทำยังไงอะนะครับให้คนที่ตกงานกำลังจะโดน lay off เนี่ยกลับมามีรายได้ได้นะครับ ก็ Second Cash เนี่ยครับคือโมเดลนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีสินค้าของตัวเองนะครับ แต่เรามีกองทัพนักขายแล้วกัน ปัจจุบันเนี่ยนะครับใน Database ในระบบเนี่ยมีประมาณสักแสนกว่ารายนะครับ แต่เรารู้ครับพอเรามาสละตับคำนวณแล้วเนี่ยจะทำ จี ดี พี หนึ่งล้านล้านเนี่ยไม่พอ น้อยไปน้อยไปนะครับถ้าให้เห็นตัวเลขง่ายๆ สมมุติเราบอกว่าเราจะเพิ่ม จี ดี พี หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยนะครับ จี ดี พี บ้านเราประมาณสักสิบห้าล้านล้านรวมทั้งหมด ในเฉพาะฝั่งอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณสักห้าล้านล้านนะครับ เรา under อยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยห้าล้านล้านเนี่ยจะเพิ่มอีกหนึ่งล้านล้านเป็นหกล้านล้านเนี่ยทำได้ยังไงเอ่อต้องมี เอส เอ็ม อี ประมาณสักแสนรายโดยประมาณนะครับ แล้วพวกเราเองเนี่ยนะครับต้องลงแรงช่วย เอส เอ็ม อี ให้ได้เพิ่มนะครับยอดขายได้ประมาณปีละสิบล้านบาทต่อราย เอาหนึ่งแสนรายคูณสิบล้านเนี่ยได้ล้านล้านพอดีใกล้เคียงนะครับ แต่ฟังดูเหมือนง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะอยู่ในตลาดนี้มานานก็รู้ว่าจริงๆมีอุปสรรคที่เราจะต้องทำค่อนข้างเยอะนะครับการจะมีรายได้สิบล้านบาทต่อปีเนี่ยเราก็มาถอยสมการดูครับทำยังไงอ่ะให้ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะขยายสเกลตัวเองได้นะครับ ก็คือการที่ เอส เอ็ม อี แต่ละรายเนี่ยน่าจะต้องมีกองทัพนักขาย เอามีสักพันหนึ่งแล้วกันนะคำนวณเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับถ้า เอส เอ็ม อี มีกองทัพนักขายช่วยต่อหนึ่งรายต่อหนึ่ง เอส เอ็ม อี รายละประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนใช่ไหมครับ มีพันรายก็เดือนละล้านใช่ไหมครับสิบสองเดือนก็สิบสองล้านนะครับโดยประมาณโอเคแปลว่าเราถอยกลับมาอยู่ในจุดที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้จริงๆละนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันก็เป็นสิ่งที่เราศึกษามาได้รับบทเรียนมารวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็เป็นผู้ประกอบการด้วยอย่างเราเป็นเราเป็น tech company ครับเราเป็น startup company เรารู้เลยนะครับว่าการแก้เกมธุรกิจหรือการพลิกเกมธุรกิจเนี่ยมันมันไม่ง่ายแต่มันปฏิเสธไม่ได้มันต้องทำเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับไม่ต้องมาพูดถึงสิ่งที่จะเป็นอนาคตเลยนะครับวันนี้แม้กระทั่งพวกเราเองเนี่ยเราก็เป็นสตาร์ทที่ทำการ pivot แทบจะทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ทำโมเดลนี้ออกมานะครับลงไปทำ validate แล้วไปเจอลูกค้าแล้วไม่ work ไม่ work ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเราเองก็เป็นเราเลยกลายเป็นเหมือนกับบริษัทที่เวลาคุย เอส เอ็ม อี เราเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเป้าของเราตอนนี้เรามีอยู่แค่ประมาณสักเซว่าแสนกว่ารายนั่นเองนะครับแสนกว่ารายเนี่ยไม่เพียงพอที่จะรองรับหนึ่งแสนราย เอส เอ็ม อี ที่เราตั้งเป้าไว้เราก็มี milestone ประมาณสักห้าปีนะครับในการที่จะค่อยๆเพิ่มกองทัพนักขายแต่ว่า พอเราทำด้าน tech มาสักพักหนึ่งครับพี่ๆ เราก็เริ่มเห็นปัญหาที่สำคัญคือกรอบความคิดของ คนทำงานที่จะทำออนไลน์เนี่ยเรามองแต่ในประเทศซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามอง เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยผมยังไม่ค่อยเชื่อเลยนะครับว่า เจ็ดสิบ ล้านคนนี้จะเข้าถึง เทคโนโลยีได้มาก ผมให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เต็มที่เลยแปลว่าจริงๆมันยังคงกระจุกอยู่ตามหัวเมือง และนี่คือเหตุผลที่ทำไมหลายๆธุรกิจที่พยายามจะทำออนไลน์เนี่ยมันไปไม่ได้ นะครับ ก็เป็นความโชคดีของเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เราได้ทำโปรเจกต์หนึ่งนะครับเป็นเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งชื่อ Radar โอ เอส เราทำร่วมกับธนาคารภาครัฐที่มีบทบาทในการทำเรื่องการนำเข้าและส่งออกของประเทศไทยคือด้วยความเป็นด้วยความที่เราทำงานกับภาครัฐค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยมี buyer หรือมีผู้ซื้อจากต่างประเทศนะครับในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะ cover ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าประเทศนะครับ เรามีทั้งผู้ซื้อรายใหญ่ แล้วก็ผู้ซื้อรายย่อย ซึ่งผู้ซื้อรายย่อยพวกนี้ครับ แต่ก่อนถ้าประเทศเรายังเปิดก็มาเดินช้อปปิ้งตามสวนลุมไนท์บาซ่าใช่ไหมครับสวนจตุจักรสวนจตุจักรเนาะนะครับก็มาซื้อของเราเนี่ยกลับไปขาย ผมมี database อยู่ในระบบเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ซื้อตัวจริงเลยเนี่ยนะครับ ในต่างประเทศประมาณแสนกว่าราย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำให้เราทำ พัฒนาระบบชื่อ Second Cash ขึ้นมานะครับแล้วก็ในปัจจุบันจริงๆ เราก็มี soft launch ไปแล้วนะครับเราก็ลองลองเปิดให้ใช้บริการนะครับ แต่ว่าโอเค ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเป็นน้องใหม่อยู่นะครับพี่ๆก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวนะครับสำหรับตัว Second Cash ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่ง solution ที่ช่วยประเทศได้นะครับ ไม่มากก็น้อย ผมเชื่อแบบนี้นะ
ก็คิดว่าเป็นตัวที่สำคัญที่ช่วย
ผมเชื่อว่าจริงๆ ครับ
drive sale ให้กับผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ครับพี่มดก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อย แต่ก็เชื่อว่ากำลังของพี่ๆ โดยเฉพาะ ISMED ที่วันนี้ชวนพวกเราเข้ามาทำด้วยกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วย SME ได้ครับพี่มด
ได้ อันนี้ก็เป็นตัว drive sale ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีแหมพอฟังแล้ว ยังไม่เคยเห็นได้ยินเครื่องมือนี้มาก่อนเลยนะคะอาจารย์ณรงค์กร